สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดโหรฟองสนานฟันรัฐบาลจะได้หน้าเก่าหรือใหม่ถ้าทำดีก็ถือว่าโอเคผู้สื่อข่าวไทยนิวส์เอกสิทธิ์ชูวารีได้มีโอกาสสัมภาษณ์โหรฟองสนานกับประเด็นทางการเมืองที่กำลังร้อนแรงสุดๆในตอนนี้และคำถามสำคัญคือรัฐบาลใหม่จะเป็นคนหน้าใหม่หรือหน้าเก่าโหรฟองสนานได้พูดคุยกับทางเราและเผยว่าหลังเลือกตั้งเมืองเรายังไปได้ดีอยู่แต่ว่าการเมืองก็อาจจะมีอารมณ์กันเยอะมากอาจจะมีเรื่องวุ่นวายเช่นการประท้วงต่อสู้กันแต่ในที่สุดเขาก็จะหาทางกันได้เองในการที่จะตั้งรัฐบาลฝ่ายค้านให้รอดูนิดนึงเพราะจิตใจคนไทยจากดวงเมืองโดนกระทบมากเดี๋ยวมันจะมีลีลาของการคลี่คลายคือเริ่ม สิบแปด ตุลาคม สองห้าหกหก เป็นต้นไปและ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองห้าหกเจ็ด เป็นต้นไปแล้วจะเข้าสู่ปีที่ดีของเมืองมากที่ต้องรีบทำคือ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองห้าหกเจ็ด วันเกิดเมืองถึงวันเกิดเมือง ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองห้าหกแปด หนึ่งปีที่เมืองเราโอกาสทองต้องรีบทำปีนี้ไม่ว่าจะเป็นอย่างไรต้องรีบทำเลยเพราะดาวใหญ่ให้คุณหมดดาวร้ายหลบมุมดาวประจำตัวดาวประจำชีพเมืองเป็นสีตกภูมิสีอีกลาบมากเลยเมืองนี่คือโอกาสทองของเราเชิญชวนกันฝ่าฟันไปให้ถึง ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองห้าหกเจ็ด ส่วนกรณีเรื่องวุ่นวายโหรฟองสนานเผยว่าไม่ว่าจะเป็นยังไงมันก็เป็นวิถีของประชาธิปไตยนะเราต้องยอมรับแต่การใช้อำนาจทางการเมืองและการใช้อำนาจในการใดๆทุกฝ่ายต้องระมัดระวังให้มากเพราะพฤหัสกำลังเป็นกาลีจรหมายถึงการใช้กำลังการใช้อำนาจทางกฎหมายต้องระวังมากเพราะเรื่องร้ายอาจจะเกิดกับฝ่ายตุลาการเกิดกับหมอโหรครูบาอาจารย์เช่นคุณอรรถวิโรจน์ศรีตุลาก็จากเราไปแล้วแบบไม่น่าเชื่อการใช้อำนาจทางกฎหมายจะต้องเที่ยงธรรมสุดขีดไม่ให้ติไม่ให้อะไรได้แล้วเมืองเราจะผ่านพ้นและตัวรอดเมืองเราอันที่สองคือประชาชนดีประชาชนส่วนใหญ่จะเป็นสิริมงคลจะออกมาดีกับคำถามที่ว่านายกคนที่สามสิบของประเทศไทยจะเป็นหน้าใหม่หรือหน้าเก่าด้านโหรฟองสนานตอบว่ามันพูดยากมากพวกเราไม่มีเวลาเกิดครบทุกคนเวลาเกิดเป็นเรื่องสำคัญมากมันพูดยากแต่ใครจะมาเป็นรัฐบาลสบายกว่ารัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและเมืองที่จะได้ฝ่ายค้านที่ดีด้วยถึงแม้การเมืองจะวุ่นวายขนาดไหนเราจะได้รัฐบาลที่ภาระไม่หนักเท่ารัฐบาลเดิมเห็นพลเอกประยุทธ์ไหมโควิดมาแล้วก็รัสเซียรบกับยูเครนรัฐบาลนี้จะชิวๆกว่าถ้าเกิดเขาทำงานดีก็โอเคขอขอบคุณข้อมูลจาก ที News ขอบคุณค่ะ